แบรนด์คุณาลัยในอดีตเนี่ยเนื่องจากเราเกิดที่บางบัวทอง Product Identity ของเราก็คือ สุขใจอยู่บ้านชานเมือง คนจะมาอยู่ชานเมืองก็คืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ละ แต่ตอนหลังเนี่ยเราค้นพบว่าการมาอยู่ชานเมืองเนี่ยเป็นทางเลือกอย่างหนึ่ง คือลูกค้าเนี่ยเลือกที่จะอยู่ชานเมือง เพราะเขาอยากจะมีชีวิตที่ชานเมือง และก็เข้าไปบู๊ในกรุงเทพก็คือกลุ่มลูกค้าที่เด็กลง สินค้าของเราเนี่ย หลักสำคัญก็คือต้องคุ้มค่าน่าซื้อ เราเน้นที่แบบพอเราไปแล้วลูกค้าต้องอยู่ได้ด้วยค่าส่วนกลางที่พอสมควรที่เขาจะรักษาความ งามของบรรยากาศแบบนี้ยังสวยไปได้เรื่อยๆรัฐว่าเสน่ห์ที่สำคัญของการอยู่บ้านชานเมืองเนี่ยคือไลฟ์สไตล์ที่ดีในค่าครองชีพที่ประหยัดลงทำให้มันไปเสริมสร้างชีวิตที่ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะใช้เงินที่หามาด้วยความยากลำบากของเขาเนี่ยคุ้มค่ามากขึ้น เป้าหมายที่เราเดินทางมาตลอดเนี่ย เราอยากสื่อสารว่าการอยู่บ้านชานเมืองเนี่ย เป็นไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง เป็นทางเลือกที่ลูกค้ามีความสุขได้ไม่ยาก เมื่อนึกถึงบ้านชานเมือง นึกถึงว่า เออได้เวลาแล้ว อยากจะย้ายไปอยู่ในในบ้านชานเมืองเนี้ยเราอยากให้คุณาลัยอะค่ะเป็นแบรนด์แรกๆที่เขาอยากมาดู รู้สึกไม่ได้แค่ปรับภาพลักษณ์นะรู้สึกเป็นเรื่องของความรับผิดชอบของเรา ที่ต้องสื่อสารบ้านชานเมืองให้ถูกต้องกว่านี้ ต้องสื่อสารว่าบ้านชานเมืองคือทางเลือก ทางเลือกนั่นหมายถึงว่ามีหลายสไตล์นะ เราอยากเป็นตัวแทนนะคะของของตรงนี้แล้วก็สื่อสารว่าบ้านชานเมืองไม่ได้เท่าไม่ได้เท่ากับบ้านที่เฉยที่อยู่ชานเมือง แต่บ้านชานเมืองหมายถึงทางเลือก ในทางเลือกนั้นมีสินค้าหลากหลายมากเลย มีทุกระดับราคา มีทุกแบบ มีทุกพื้นที่ มีทุกหลายทุกๆฟังก์ชันการใช้สอยที่อาจจะแมทช์กับลูกค้าต้องมาลองดู ตอนนี้เราที่กำลังบริหารอยู่นะคะมี เจ็ด โครงการใน สามทำเลนะคะ โดยที่ ห้า โครงการเนี่ยก็จะเป็น ห้า โครงการหลักเลยอยู่ที่บางบัวทอง ก็จะมีสินค้าระดับราคาต่ำ ห้า ล้านทั้งหมด แล้วก็อีก สอง โครงการนะคะก็อยู่ที่พระรามสองกับที่รังสิตคลองสอง ซึ่ง สอง โครงการนี้อยู่ในระดับราคาที่ ห้าถึงสิบสอง ล้านค่ะ ลูกค้าของเราเนี่ย persona เขาชัดเจนก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวในทุกๆช่วงอายุนั้นเนี่ยเมื่อพวกเขามาเนี่ยนะคะเขามีความหวังเต็มเปี่ยมหน้าที่ของคุณาลัยเองก็ต้องยืนหยัดนะคะในในสิ่งที่เป็น purpose ของเรา เราก็ต้องยืนเคียงข้างเขาการ approve หรือว่าการให้สินเชื่อเนี่ย ต้องเรียนตามตรงว่าเราควบคุมไม่ได้เลย สิ่งที่เราทำได้ก็คือเตรียมความพร้อมให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นลูกค้าคุณาลัยเนี่ยนะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้า ที่บอกต่อจากการแนะนำเรามี Financial Day นะคะเรามีที่ปรึกษาทางการเงินให้ลูกค้า แล้วก็เป็นคุยเป็นเคสเคสไปค่ะ แล้วก็เหมือนพี่เลี้ยงกับลูกค้ามาโดยตลอด จริงๆ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่คุณาลัยภูมิใจนะคะเรามี ดี เอ็น เอ เรื่องความรับผิดชอบกันอยู่ ก็ทำให้ตอนหลังเนี่ยลูกค้าก็อาจจะสบายใจมากขึ้นที่จะแนะนำให้เพื่อนของเขา คุณาลัยเพอร่าเนี่ยเป็นโครงการบ้านเดี่ยวล้วนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ครอบครัว เป็นสไตล์อังกฤษเต็มไปด้วยดอกไม้ เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งสปริง บ้านก็จะนุ่มนวลนะคะ สีสันเนี่ยให้ความรู้สึกสบายสบาย สิ่งที่น่าสนใจของตรงนี้ค่ะก็คือทำเลขนาดของบ้านแล้วก็ space ในบ้านนะคะ ซึ่งเราได้เอาบ้านที่ได้รับรางวัลคุ้มค่าน่าซื้อ สอง ปีซ้อนจาก area ในอดีตเนี่ยมาปรับปรุงตาม character ที่เราได้ study เรื่องแบรนด์ เชื่อว่าสินค้าตรงนี้ค่ะก็ตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มนี้มากเลย ตอนนี้เนี่ยนะคะที่คุณาลัยเพอร่าเนี่ยเรา Open House ไปเมื่อประมาณปลายปลายปีที่แล้ว ชุดบ้านเดี่ยวเราจะไม่ทำไปขายไปอ่ะเราจะทำครบ phase ก่อน แล้วก็ถึงจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ที่ผ่านมาเรา Open House แล้วก็ Pre-sale ไปบ้าง โครงการอยู่ถนนเขาก็จะอยากแวะเข้ามาเราก็เลยเอาโอเคเปิด สอง เดือนที่ผ่านมาก็มีโอนไปกับกลุ่มลูกค้าไปแล้วนะคะที่ หก หลัง แล้วก็เราก็เปิดตัวเป็นทางการเนี่ยค่ะก็จะมี Grand Opening ในวันที่ สอง แล้วก็ สาม มีนาคมที่จะถึงตรงนี้ ในปีนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่ทางวิลล่าคุณาลัยเนี่ยจะนำเสนอก็คือ flagship ใหม่ของเรานะคะก็คือนาวาร่าสองทำเล ในสองทำเลเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ทางคุณาลัยเนี่ยพูดมาตลอดก็คือการที่เราอะเอาแบรนด์เก่ามาเราซ่อมเราสร้างนะคะแล้วเราก็พยายามที่จะบอกว่าเอ้ยมันมีหลายวิธีนะในการพัฒนา โครงการที่พระรามสองมีพื้นที่ที่ยอดเยี่ยมจากอากาศที่ดีมากเป็นปอดของกรุงเทพมหานคร โครงการที่รังสิตมีต้นไม้ที่ยอดเยี่ยมเป็นป่าที่สมบูรณ์มากๆเลย ซึ่งอยู่ใกล้กรุงเทพมากๆ เราไม่ต้องสร้างแล้วตอนนี้มันมีของของเขาอยู่แล้วนะคะสองโปรเจกต์นี้เป็นเรื่องของการนำเสนอเรื่องราวของธรรมชาติที่เป็นผู้พิทักษ์นวราชเป็นว่าแปลว่าผู้พิทักษ์แล้วก็เราจะนำเสนอในมุมมองของที่ว่าคุณาลัยเนี่ยความตั้งใจของเราก็คือเราเป็นเพื่อนเราอยากจะบอกว่าเฮ้ยสินค้าที่ดีๆแบบนี้ราคาที่ไม่แพงมากอยู่ชานเมืองในไลฟ์สไตล์ที่ดีเนี่ยเราก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านะคะโดยที่นวัตกรรมที่มีอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีด้วยเป็นเรื่องที่มีอยู่ตามธรรมชาติเรานำเสนอตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องหลักที่คุณาลัยพูดเยอะๆเลยในปีนี้